เลาะอุดรค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นวัด วันนี้เรามีเวลาว่างมาเลาะ ไม่ได้เอาไม้มา อือฮึ
จะจั่งใดพาไปเบิดเหรอ
มันสะสั้น อันนี้มันซอยแคบ ซอยตันหรือเปล่า
โครงการน่ะเหรอ
โครงการ เดี๋ยว
เนี่ยโครงการเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
ไม่ใช่ เออ แมน แมน บ้านทรงอังกฤษ ซีโอโฮ อือฮะ อ๋อ
ที่ออกกำลังกาย
อืม
เหมียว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  นี่แหละ
อ๋อ เออ บ้านเช่านิถารายเดือนรายวัน โอเค
ถ้าสมมติว่าเราสนใจเงี้ยเราก็ขอดูห้องได้เนาะแล้วก็ขอเบอร์ติดต่อไว้เผื่อตัดสินใจไง
เออ เออ แมน
ถ้าสมมติเราจะเอาค่อยโทรอันนี้บ้านห้องว่างอยู่ไหนวะ
ใช่ ห้องว่างให้เช่า
ในนี้เหรอ
มันเป็นบ้าน มันเป็นบ้านห้อง อืม เออ อพาร์ตเมนต์ อือฮึ
เตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เตี๋ยวมะระ
อือฮึ
อันนี้มันจะเป็นรางรถไฟด้านข้าง
อืม ห้องพักยี่สิบสี่ชั่วโมง The Room อือฮึ เนี่ย แค่ผ่านก็พอ เออ อันนี้คือโรงแรม The Cap ใช่ไหม
ใช่
อืม เขาทำเป็นลาย อือฮึ อืมเขาก็ทำ หรูดีนะ
เขากำลังทำความสะอาด
ก็หรูดี อืมเรา บอกพี่แกมาว่า อ่า เรามาดูห้องนะคะ น้องคะอยากจะขอดูห้องค่ะ เพราะขออนุญาตข้างล่างแล้ว แกบอกว่ายังทำความสะอาดไม่เสร็จแต่อยากจะดู ขอดูห้องอย่างนี้ได้ไหม ที่ยังไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะคะ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมโอเคขอบคุณนะคะขออนุญาตนะคะ
อืม ห้าร้อยเก้าสิบเอง
อือฮึเข้าไปดูในห้องน้ำ
ไปสิก็ดูดี
โอเคก็อือฮึ อุ้ยทำเสร็จแล้วให้เข้ามา อ๋อโอเค อ่าฮะ คือ อ่าฮะโอเค โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม
เออสวยๆจริงๆได้
ใช่ไม่ในในใน สไตล์ของเขาเขาก็ทำโอเคนะ แต่ว่าห้องมันแคบ
ใช่
มันแคบมาก แล้วก็คือ
ของก็หลาย <laughs> ถ้าสมมติอาจจะมาพักไงใช่ไหม
เออ ก็ได้ พูดถึงไม่เป็นไรเพราะประหยัดเงินเยอะ
พูดถึงมันได้ ใช่ใช่ประหยัดไปเยอะเลย
ถามว่าประหยัด คือ
ประหยัดกว่าครึ่งครึ่งเลย
ใน แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเช่าแบบนี้นะเพราะเรามีรถอยู่แล้ว เราเช่าแบบเนี้ย เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องเอาย้ายของกลับบ้านเราเช่าไว้อย่างเงี้ยก็ช่าง
อืมอืมอืม
เพราะว่าถ้าอาไม่อยู่เหมียวก็นอนได้ พูดถึงอะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
โอ้ยอันนี้ก็ดูหรูมากเลย ทรง คารินตันคารินตันนะคะ โรงแรมคารินตัน วันละ หนึ่งพันสี่สิบสาม บาทนะคะ คารินตัน
เป็นอาหารเช้าไง แล้ว
อืม
โรงแรมบาวเฮาส์อ่ะถ้าสมมุติว่าเขาจะชอบมีนักดนตรีเขาก็จะจัดดนตรีโฟกซองใช่ไหมเก็บบัตรเข้างานอะไรอย่างเงี้ยื
อืม อ ม
ตอนเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วแต่เดือนที่เขาจะจัด
อืม
ก็จะมี นักดนตรีมาเล่นแล้วก็อยู่ตรงสวนน่ะสวนด้านหลังอ่ะอ่านั่นแหละ
อื มอืม ตอนนี้เราก็เดินทางอยู่นะคะ เดินทางไปเรื่อยๆนะคะ จะไปชมห้องพัก นะคะก็ เอ่อหลายซอกหลายมุมเหมือนกันนะคะ ก็ วันนี้คาดว่าจะได้อยู่ ที่สาม ตึกนะคะ ไปดูสามตึกนะคะ ก็จะลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ก็ วันนี้นะคะเราไม่มีรถ ใหญ่ เรามีรถมอเตอร์ไซค์ของเรา เราก็จะ พาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศของสองข้างทางด้วย วันนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวเช่นเดิมนะคะ ที่บ้าน ที่จังหวัดอุดรนี้นะคะ ฝนตก เป็นหย่อมๆ แล้วก็ แดดออก แล้วก็ร้อน ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อีกสักพักหนึ่งนะ มัน อืมมัน เสียงพูด โอ้มีจักรยานด้วย อืม อุ๊ยตายน่ารักจังเลยอ่ะ อ้าวมันหมด ไปแล้ว เออได้ละอองแล้ว เออเออเป็นสไตล์ธรรมชาติมากๆไก่ผัดพริกดำ อันนี้ข้าว อันนี้ไก่ผัดพริกดำ อ๋อ โอเค อันนี้เป็น ข้าวต้ม ใช่ไหมคะข้าวต้มอันนี้คืออะไรคะ
อ้าว
เออโอเคค่ะ โอเคค่ะ ข้าว
กาแฟอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อค่ะ โอเค อืม เออ โอเค เดี๋ยวเอากาแฟก่อน รถไฟเมืองไทย รถไฟอุดร กำลัง จอดรถไฟให้รถไฟไปก่อนนะคะ รถไฟอุดร สวัสดีค่ะ น้ำมะพร้าวปั่นอร่อยอร่อยจ้ะ นี่คือน้ำมะพร้าวปั่นนะคะ ข้างในจะปั่น เขาจะขูดเอาเนื้อไปปั่นนะคะ แบบสดๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ ก็จะมีเนื้อเหลือให้เราได้ทานด้วยนะคะ แซ่บๆ สวยๆนะคะ ลูกใหญ่นะคะ หวานหอม กรอบ กรอบอร่อยนะคะ เอียงกรอบบุนี่ มะพร้าวนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดู นี่ อืม เนื้อหวานอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมานั่ง วันนี้จะมานั่งอยู่ที่ขอบสระน้ำนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ วันนี้ได้มีเวลามานั่งพักผ่อนนะคะ แล้วก็ อ่า ชม เข้าไปทักทายเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้ก็ออกไปข้างนอกมาเรียบร้อย วันนี้ก็มีเวลาเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะแบบไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ถึงได้มีเวลามานั่งดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ อร่อยมากๆ นี่เลยจ้ะ นี่เลย นะคะ นี่คือน้ำมะพร้าวนะคะ มะพร้าวปั่น ร้อนนะคะ วันนี้ร้อนมากๆนะคะ โรงแรมที่น้ำปั่นอยู่นะคะ ก็จะอยู่ใกล้โรงแรมเซ็นทรานะคะ เซ็นทราก็คือโรงแรมที่ เก่าเก่าแก่ แล้วก็เป็นโรงแรมชื่อดังของที่นี่ด้วยนะคะ แล้ว ในช่วงนี้นะคะ ก็มีโรงแรมอื่นอีกมากมายที่เติบโตขึ้น อ่า ที่ ที่ ที่เกิดขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็ สวยงามนะคะ ในสมัยนี้ ในยุคนี้นะคะ เซ็นทราคือโรงแรมเก่าแก่ นะคะ จ้า แนวน้ำมะพร้าวปั่นค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ อร่อยนะคะ ชื่นใจมากเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้น้ำปั่นต้องลาไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ